ท่านสมาชิก แสดงตนกันหมดแล้วนะครับ ขอปิดการแสดงตนครับ มีผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ412ท่านนะครับครบองค์ประชุมนะครับ บวก10ท่านนะครับเป็น422นะครับ422ท่าน นะครับ ต่อไปผมขอถามมติจากที่ประชุมว่าจะรับ หลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 14/2559 เรื่องคณะกรรมการที่ปรึกษา การบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรลงวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2559 พ.ศ. ทั้ง3ฉบับหรือไม่นะครับ เชิญท่านสมาชิกนะครับใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับ ผู้ใดเห็นว่าควรรับหลักการโปรดกดปุ่มเห็นด้วย ผู้ใดเห็นว่าไม่ควรรับหลักการโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย ผู้ใดเห็นว่าควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียง เชิญท่านสมาชิกครับ สมาชิกได้ลงคะแนนเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีท่านใดเพิ่มเติมนะครับขอปิด การลงคะแนนครับเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ จำนวนผู้ลงมตินะครับ421ท่านนะครับ เห็นด้วย100เห็นด้วย419บวก2นะครับเป็น421นะครับไม่เห็นด้วยไม่มีนะครับงดออกเสียง1ท่านนะครับไม่ลงคะแนนเสียง1ท่านนะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมนะครับมีมติ รับหลักการนะครับแห่งร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 14/259